สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ให้แรงงานเพิ่น หลานชายกับอาวเพิ่นมาเอาผักตบขึ้น จ้างเอาผักตบขึ้น เพราะว่ามันแน่นหนองสา ปลามันบ่อยู่ ปลาหายใจยาก ปีกายเอาขึ้นเร็วเด้ แต่ว่าปีนี้ก็ว่าจะค่อยๆ เอาออก ไปๆ มาๆ บ่มีเวลาซ้ำ บัดนี้ก็เลยได้โอกาสให้อาวกับหลานชายเพิ่นมาเอาออกพี่น้อง นี่กำลังเอาออก กำลังเอาออก ไผอยากได้ผักตบก็มาเอาเด้อนี่ <laughs> บ่ขายดอก ให้ฟรี ผักตบนี่ ก็จะเอาขึ้นบ่เบิดดอก จะเอาเหลือไว้นี่แหละ นี่ หม่องนี่ก็พอแล้วล่ะ ส่ำนี่ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าพอให้ปลา ซุมปลากินผักนะ กินพืชนะ พวกปลานิลปลาหยังเนี่ย มันก็สิได้กินรากผักตบไปนำ มันใหญ่เร็วเด้ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เอาขี้ไก่ลงปุ๊บนี่ เขียวปืด โอ้ เต็มหนองสาคือเก่าซุปี มันใหญ่เร็ว แต่ว่าถ้ามันแน่นหนองสา มันเต็มหนองสานี่ ผักตบถ้ามันแน่นหนองสาเกินนี่ มันเกินความต้องการของปลาล่ะ ปลาซึ่งอยู่ในน้ำมันก็ขึ้นมาหายใจบ่ได้บัดนี้ เพราะว่ารากมันนี่เห็นบ่ รากมันประสานกันบัดนี้นะ รากมันประสานกันเฮ็ดให้บ่มีช่องว่างในการหายใจ ปลาขึ้นมาหายใจบ่ได้ ปลาก็สิออกไปอยู่ไฮ่นา หนีออกจากหนองสา ถ้าเฮาเอาผักตบออก มันมีหม่องหายใจ เวลาน้ำลดน้ำแห้งมา ปลาก็สิลงมาอยู่หนองสานี่ล่ะ ปลาก็สิลงมาอยู่หนองสานี่ล่ะ ปลาก็หลายเติบอยู่ ปีกายพ่อใหญ่กานต์หว่าน หว่านวะ ปีกายนี่พ่อใหญ่กานต์เอาปลานิล ปลานิลจะเป็นพันบาทพุ้นละ ได้หลายร้อยโตเด้ เป็นพันโตพุ้นน่ะ เอามาปล่อย เอามาปล่อยไฮ่ใหญ่นะพุ้นน่ะ ไฮ่ทางพุ้น ไฮ่ใหญ่นี่ เอาไปปล่อยให้ เวลาไอ้น้ำลดน้ำหยังนี่ ปลานิลมันก็จะไหลลงมาอยู่หนองสาเนาะ มาเล่นน้ำอยู่หนองสา ก็เอาอาหารมาให้มันกินแหน่ตอนหน้าแล้ง เลี้ยงไว้อยู่นี่ละ เวลาได้ปลาลงลี ปลาเล็กปลาน้อยมา ก็เอามาลงปล่อยหนองสานี่ ลงหนองสา แต่ก็เฝ้าระวังอยู่ ย้านเขามาเอาปลาคือกัน <laughs> อันนี้เฮ็ดหยังนี่ ลากผักตบนะบ่
แม่น
โอ้ เนี่ยภูมิปัญญาไทบ้าน ลากผักตบมา
มันสิไปนำกันเบิดเลยนะ
เออ นี่เห็นบ่เนี่ย
ดึง นี่ ดูหั่นนั่น นั่น ดึงแกนนั่น ดึงติล่ะ
เอาดึง
เออ ดึงได้ไปเลย มันสิไปนำกันเบิดนั่นล่ะ
เออ โอ้ แม่นอีหลี
ดึงไป
แม่นความอีหลี โอ้ ฉลาด ฉลาด เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย นี่วิธีเอาไอ้ผักตบออกจากหนองสา บ่ต้องลงน้ำ เบิ่งติล่ะ ลากไปเป็นปุ่มเลย
ดึงขึ้นซะก่อน บาดก็จั่ง
ค่อยเอามาลากใหม่ เออ ใกล้จะแล้วล่ะ โอ้ พอเฮาเอาผักตบออกแล้ว น้ำมันก็จะใสเด้ แต่ว่าเอาฝุ่นขี้ไก่แกบนะ เอาฝุ่นขี้ไก่แกบลงสักสองกระสอบซะก่อน ฝุ่นขี้ไก่แกบนี่มันซ่อยให้ หนึ่งละเป็นอาหารปลา อย่างที่สองนี่นะ ให้น้ำมันใส มันปรับสภาพน้ำได้เนาะครับเนาะ มันปรับสภาพน้ำได้ ปีกายนี่เกี่ยวข้าว ตอนเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ย รถเหยียบปลานิล ปลานิลมาลงหนองสาบักหลายหนึ่ง น้ำมันโฮ่งทางพุ้น มันโฮ่งเนาะทางพุ้น ทางปีกายนี่ทางพุ้น นาทางฝั่งพุ้นน่ะ มันลึกฝั่งหั่น มันโฮ่งหั่น น้ำก็ค่อนหั่นเบิด ปีนี้พ่อใหญ่กานต์เลยไปถมเบิดเลย เอาหน้าดินทางพี้ไปถมทางพุ้นเบิดเลย ปลาก็น้ำก็เลยไหลลงหนองสาแน่หั่นละ ก็ดีอยู่ ฝนบ่ตกสองมื้อสามมื้อล่ะ ฝน เพิ่นว่าพายุจะเข้าวันที่ 30 31 ฮอดวันที่ 5 กันยาพุ้น มื้อนี้ฝนจะตกหนักว่าซั่น เพิ่นว่าวันที่ 31 นี่ บ่เห็น มิดจีรี อันนี้ทีมงานหนุ่มโสดนะนี่พี่น้องนี่ ไผอยากต้องการหนุ่มโสดติดต่อได้เด้อนี่ ยังบ่ทันมีลูกมีเมีย เนี่ย หนุ่มโสด ผู้บ่าวส่ำน้อยก็มี ผู้บ่าวส่ำใหญ่ก็มี เออ นี่แหละครับ ขยัน ขันแข็ง นี่ผู้ถอดเสื้อพุ้นแฮง เฮ้ย หากินหมาน ปลาหน้าไม้ ปูปลาหน้าไม้นี่ หม่องใดมีนี่ ปูเราเมี้ยนมา บ่ฮู้จักกี่ลายแล้ว กี่หม่องแล้ว ได้กินปลาย้อนลาวนี่ล่ะ ย้อนเพิ่นนี่ล่ะ กบแน่ เขียดแน่ ฝนตกบ่ได้ละออกแล้ว <laughs> ฝนตกนี่ออกเลย สัญชาตญาณคนหากินหมานนี่ คนขยันนี่ อยู่หม่องไหนก็บ่อดเนาะ บ่ต้องไปย้านเลย คนขยัน เอาละครับ มื้อนี้เอาผักตบออกเนาะ เอาผักตบออกซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ จะแล้วแล้วล่ะ สวัสดีครับ